คณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่ตรวจสอบวิเคราะห์หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุใหญ่บริเวณถนนกรมทางหลวงชนบทแยกทางหลวงหมายเลขสี่บ้านในสระครับ นายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่เก็บข้อมูลสถานที่เกิดเหตุเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาบริเวณถนนกรมทางหลวงชนบทสายกบหนึ่งศูนย์ศูนย์สามหมู่ที่หนึ่งบ้านในสระตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ส่งผลให้มีขออภัยครับส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนห้ารายซึ่งนับเป็นอุบัติเหตุใหญ่ของจังหวัดกระบี่โดยคณะทำงานได้ร่วมประชุมวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนและรับฟังข้อเสนอแนะปัจจัยเสี่ยงด้านคนด้านยานพาหนะด้านถนนและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการเยียวยาและให้ความช่วยเหลือหลังเกิดเหตุเพื่อติดตามและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในระยะต่อไปครับ
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้กล่าวนะคะว่าหลังจากได้รับฟังข้อมูลในทุกด้านจากฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องและสรุปวิเคราะห์การเกิดอุบัติเหตุใหญ่ในครั้งนี้ค่ะวิเคราะห์ในด้านพฤติกรรมของคนในการขับขี่ยานพาหนะและมอบหมายแขวงทางหลวงชนบทกระบี่เรื่องความปลอดภัยในด้านวิศวกรรมจราจรทางแยกทางร่วมและพื้นที่ไหลเนินสูงรวมถึงไฟส่องสว่างป้ายเตือนไฟกระพริบและจะได้เน้นย้ำให้ทางของนายกอบตนะคะรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานปกครองท้องถิ่นและท้องที่ค่ะได้สื่อสารสร้างความเข้าใจในเรื่องของวินัยจราจรควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเนื่องจากใกล้ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะจังหวัดกระบี่นะคะก็มีถนนเชื่อมโยงเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวซึ่งจึงต้องสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนบนพื้นฐานของความปลอดภัยทุกมิติค่ะ